สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ
เห็นเปิดคลิปแบบนี้แน่นอนค่ะเราออกมานอกพื้นที่กัน
ซึ่งที่นี่ก็คือ ศูนย์ฝึกโรงเรียนจิตอาสา 904 ที่นี่นะคะ ก็เป็นพื้นที่พัฒนาตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
โดยมีพื้นที่ทั้งหมด 232 ไร่
ซึ่งที่นี่นะคะก็เปิดรับคณะศึกษาดูงานหลายหลักสูตรด้วยกันฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะวันนี้นะคะเรามาในหลักสูตรครึ่งวัน
มีหลาย และ
Day Trip B1 และ B2 ค่ะ นี่คือบรรยากาศระหว่างทางค่ะ เขียวสบายตามากๆถึงบ้านที่ต่างจังหวัดเลยอะพอมาถึงนะคะ
นึก
เราก็รับข้าวกล่องไปทานก่อนนะอิ่มท้องแล้วเราก็ออกไปลงพื้นที่กันค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินข้ามสะพานไม้ไผ่กันอยู่นะคะ
ค่ะ
เดินมาก็จะเจอสถานีแรกค่ะ สถานีคนเอาถ่านนะ แต่เราไม่ได้แวะสถานีนี้เราชอบการออกแบบซุ้มศาลาไม้ไผ่แบบนี้มากๆ eco-friendly อ่ะ
นี้ อีก
ถัดมาก็จะเป็นฐานแก้ปัญหาดินเสียนะคะ และตรงนี้เขาปลูกข้าวด้วยงามเนาะส่วนฝั่งขวามือก็จะเป็นโคกหนองนา มีการปลูกพืชผักแบบผสมผสาน มีทั้งขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอมีหมด คือใบกะเพราหรือว่า Holy Basil รอบสระก็จะเป็นต้นกล้วยซึ่งปลูกง่ายมาก เห็นกล้วยดิบแบบนี้แล้วอยากกินตำกล้วยอะแกปลาร้านัวๆคือสิแสบเนาะเป็นตะข่ายตะข่ายแบบนี้ไม่ได้กันยุงนะแก
ใส่ เห็น ไปให้
ต้นถั่วฝักยาวเกาะแล้วก็เลื้อยให้โตขึ้นจะได้เก็บง่ายๆเนาะทางเดินตลอดทั้งทางแล้วก็จะเห็นคลองเล็กๆเนี่ยเรียกว่าคลองไส้ไก่มีประโยชน์มากมายเลยนะ
หวัง เขา
ช่วยให้ดินบริเวณนั้นชุ่มชื่นแหล่งน้ำให้กับพืชผักสวนครัวและต้นไม้แถวนั้นด้วยเสียเวลารดน้ำต้นไม้อีกอย่างที่สำคัญช่วยแก้ปัญหาน้ำเสียได้ด้วยและจุดต่อมาค่ะนี่ก็เป็นแซนด์วิชปลานะคะ
เป็น ด้วย มา
การใช้ซากใบไม้และปุ๋ยหมักให้อาหารกับน้องปลานะคะ
คะ
ประหยัดค่าอาหารได้ตั้งเยอะปลอดภัยไร้สารตกค้างด้วยนะ
แถม
การจัดการระบบนิเวศที่สมดุลและดีต่อสิ่งแวดล้อมมากๆ เดินต่อมาแล้วก็เห็นต้นส้มโอลูกดกนะมาค่ะ ก็จะเป็นสถานีปลูกป่า 3 อย่างประโยชน์ 4 อย่าง ป่า 5 ระดับได้แก่ไม้ระดับไม้ชั้นกลาง
สูง
ไม้ชั้นเตี้ย ไม้เรี่ยดิน ไม้หัวใต้ดิน ไม้ก็จะเป็นฐานฝึกแก้ปัญหาเขาหัวโล้นพระเอกของเราก็คือหญ้าแฝกนั่นเอง
แน่นอน
ที่สุดของศาสตร์พระราชาในการอนุรักษ์ป่าไม้ดินและสิ่งแวดล้อม
และ
เดินมาก็มาเจอชะอมของโปรดเลยแกงไส้หน่อไม้นี่แซ่บแซ่บด้วยพี่น้อง
แกง เดินเดินไปเดินมาก็มาถึงแล้วนะคะ
จุดนี้เราก็จะมารับฟังการบรรยายมาเป็นไปของหลักสูตรและกิจกรรมต่างๆ ในหลักสูตรนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ขึ้นรถบัสไปต่อก็คือจุดชมน้องกระบือตัวใหญ่มาก
นั่น
เดี๋ยวแนะนำชื่อก่อนอ่ะยังไม่รู้จักชื่อน้องควายตัวนี้ชื่อแสนเพชรนะอายุ 10 ปี น้ำหนักตัวขนาดนี้น้ำหนักเท่าไหร่1 ตันนะ1,100 กิโลกรัมนะตัวนี้นะแสนเพชรเป็นพ่อพันธุ์หลักของเรานะมีลักษณะที่สวยงามนะแล้วตอนนี้อายุ 11 ปีนะตอนที่เขาวัยรุ่นเนี่ยนะ
เราจะมาให้อาหารน้องกัน นี่คือหญ้าสดๆนะคะ ถ้าให้ตัวใดตัวหนึ่งแล้วให้ให้หมดเลย ถ้าเปื้อนน้ำลายแล้วน้องเขาจะไม่กินต่อนะ แล้วก็ถ่ายกับน้องสักหนึ่งกลุ่มแล้วก็ไปต่อค่ะ นี่ต่อไปการปลูกพืชแนวตั้งแฟลตคอนโดเหมาะมากๆนะ สถานีถัดไปก็เป็นสถานีดินถล่ม ข้างๆกันก็จะเป็นสระน้ำไว้สาธิตวิธีการป้องกันเด็กจมน้ำไว้สอนเด็กๆตามมาตรการตะโกนโยนยื่น จากนั้นเราก็ไปกันต่อค่ะ มาดูบ้านไม้ไผ่แล้วก็บ้านดิน นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ทำบ้านดิน The Tree House นั่นเอง จริงแล้วก็มี plan ที่อยากทำนะ Eco Friendly มากๆ แถมข้างในเย็นด้วย ได้เวลาพักเบรกแล้ว ร้อนๆแบบนี้กินน้ำมะตูมให้ชื่นก็จะได้เซต
ใจ
box แบบนี้ เบอร์เกอร์หมูแล้วก็ pineapple pie อยู่ใหญ่แล้วก็จ้วงเข้าไปเลยสิคะยำยำยำ
พา
yummy ไปกันต่อที่สถานีนี้ค่ะ สถานีโคกหนองนา
เป็นการ
ให้ความรู้เกี่ยวกับเกษตรแบบผสมผสาน ที่จริงมีอีกหลายสถานีนะคะ แต่เราถ่ายไม่ไหวแบตจะหมดก่อน ดูทุกคนสู้มากค่ะสุดท้ายจบกิจกรรมเราก็ได้หมวกและผ้าพันคอจิตอาสาพระราชทาน
กลับบ้านกันค่ะบรรยากาศระหว่างทางตกหนักมาก รถติดด้วยชุ่มฉ่ำกันทั้งเมืองคือแยกสนามบินหรือแยกสุขสมานลาดกระบังตกหนักไม่แพ้กันฝนตกน้ำท่วมรอการระบายทุเลกว่าจะถึงบ้าน
That's it for today เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ See ya.